ก็ติดปกติครับ แต่ขับไปนานๆก็อาการเดิมก็เกิดขึ้นอีกครับผม เนาะ ก็ต้องอ่าทำการ ผ่าเสื้อครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คาดเดาไปนะครับผม อ่าได้บอกอ่าของอาการครับ เครื่องหลวมครับ ดึง อ่าน้ำมันเครื่องไปเยอะครับทำให้เกิดอาการหัวเทียนบอดบ่อยครับผม อ่าก็ใช้ไปได้สักพักนานๆแล้วก็ก็คงจะเป็นอีกนะครับผมถ้าในกรณีนี้ถ้าไม่ อ่าถ้าไม่ทำการอ่าเปลี่ยนข้างในนะครับผม สวัสดีครับ ช่วงยามเย็นครับผม ครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีครับตอนเย็น วันนี้ก็มีเพื่อนมาหาครับผม ครับวันนี้ก็ มีงานเข้าอีกแล้วครับผม มามาจอดมา อ่า รถคันนี้ก็ตายครับยี่ห้ออย่างวะเนี่ย อ่าคันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดคันนั้นก็มาแล้วครับ ไปยังสตาร์ทไม่ติดเต เดี๋ยว เตอ่าเดี๋ยวผมจะห้าไซเฮดเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อน งานเข้าอีกแล้วครับผมยามแรง หืม ไปซื้อหำ เดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อนครับ อ่านี่ครับเครื่องมือผม ปั๊บ โอเคครับ <laughs> สองคันครับคันนี้ฟีโน่ติวะ อ่า แบตครับเป็นน้ำแบตครับมันสตาร์ทไม่ไหวแบตไม่มีแรงครับอ่านี่นะครับรถคันนี้ปัญหาเรื่องแบตครับ อย่างเดียว อ่าแบตไม่มีแรงแบตไฟไม่พอก็สตาร์ทไม่ติดครับ เดี๋ยวผมจะดูยี่ห้อดรีมคันนี้นะครับของ อ่า ฮอนด้าครับผมเนาะเขาเพิ่งจูงมาเมื่อกี้ครับเดี๋ยวดูอาการก่อนนะครับแป๊บนึงครับ ชั่วชั่ว แอร์เย็นครับเครื่องกระติด แบตบ่มี เฮง
ดู
มันเนี่ย
เดี๋ยว เโอ้ ทำอะไร
เงาะแงะกระจิกกระก๊อกอยู่หัวปานนี้นะลูกกันนะ
อ่ะ ยืมมา เฮ้ อะไร
อะไร อะไร ดูสิดูสิ
ตัง
ดู
ไหน
อ้าวซื้อขนม
บอบ่เอาละ
เอาให้ไหมเอาเข็นเอา
บ่เอาซ่อมให้ซื้อ
ค่ะซื้อขนมร้านหรือไป เอาให้ไปให้ละ
โอ้ <laughs> ไป ซ่อมให้ซื้อ ก็ค่อยบอกอาการไปแล้วก็ เพราะว่ามันใช้นานๆไปมันก็อีหัวเหียนบอดอีกขันซื้อไม้มาใส่อ่ะ อ่าเพราะว่า เพราะว่าแว่น แว่นมันร่วมแล้วมันบอกมีสองอย่าง
ต้องเปลี่ยนทันที
ต้องเปลี่ยนแว่นกับอันสีมการเบานะ เบามันนะมันร่วมแล้วมันจะดึงน้ำมันเข้ามาในห้องเครื่อง เฮ็ดให้หมากระทบกับหัวเหียนเฮ็ดให้หัวเหียนบอดบ่อยแล้วก็เสียหัวเหียนนะแล้วก็โดนๆไปก็ซื้อหัวเหี่ยว
ไปให้ไปให้สร้างเทพเขาอยู่ว่าอย่างนี้บ่ล่ะ
ฮะ
มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
เอ้า สั่งเฮ็บ
อืม
สั่งเฮ็บกะ
บอกเขาอย่างนั้นติ
ขันห้าขันห้าซ่อมแบบผิวเหินนะกะ ซ่อมแบบผิวเหินเข้ากะเปลี่ยนแบบแค่หัวเหียนให้ซื้อก็เป็นอย่างเก่า
นั่นแหละเป็นยัง
อ่า
ถ้ามึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ค่อยกะเฮ็ดเป็นแต่
ว่างก่อนมีตังค์
ให้ว่างก่อนเออให้ว่างก่อน
ว่างก่อนมีตังค์ให้เฮ็ดให้
เออ
ค่าแรงพร้อม
<laughs>
ไปซื้อมาใส่
อ่าอ่า
อืม
แปดร้อยห้าสิบ
ไปสตาร์ทไปได้เลย
เนี่ยเราพี่ไม่ยังมาน้ำห้าอย่างรถมันเน่าเนาะ
เดี๋ยว ดับลองดับ
อืม
อ่าจะลองสตาร์ทไหมเลย
โอ้แตกเบิด
ปา
บอกเจหกร้อยหนึ่ง
เลยฮะ
ดา
ฮะ
โอ้ดีก็ดีก็ดีก็ดี
เจให้อยู่หกร้อยอ่ะเจก็บ่มีตังค์เจใส่ไอ้นุ่ยแล้ว
นี่ดา นี่ นี่
อ๋อ
หกร้อยก็บ่ต้องติดแม่มันละขนาดนะ
ไง
<laughs>
ไหน
ครับโอเคครับลองสตาร์ทใหม่เลยสิครับผมอ่าดับแล้วก็สตาร์ท
เออ เนี่ยก็เขาเออเนี่ยก็อยู่
สตาร์ทง่ายบ่เยี่ยม <laughs>
ถ้ามาบอกว่ากูไปเอาตังค์
โอเคครับก็อย่างอาการที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมเก็บอะไรก่อนวันนี้ อ่า ก็ไม่อยากเอาสตุ้มสตังกับเขาหรอกครับผมเขาก็มาให้ซ่อมเรื่อยแต่ผมก็ไม่อยากเอาครับผม แต่อ่าคนบ้านเดียวกันก็ซ่อมให้เขาเฉยๆนะครับแต่เขามีน้ำใจ เอาตังค์ให้ซื้อขนมลูกกิน
ซื้ออยู่หัวปานนั้นแล้ว
เอสเดนครับ ตุนมาลางอาร์ตเนี่ยฝีโน้นบ่มันบ่เนี่ย
ฝีโต้งเลย
อีห้อยวะ
ฝีโอเละ
ฝียามเย็นครับสบายครับอ่าท่านแม่ก็มาแล้วครับผมอ่าเรียกเร็ว <laughs>
ย่า
อะไร
ย่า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 
ฮะ
วะวะมันจะรู้เรียน
ย่าย่า
อ๋อ ซ่อมรถให้มีตุ้ยเมื่อกี้เนี่ย
เป็นยังรู้หรอเป็นยัง
เอเซน
ติดบ่ล่ะ
ฮะ
ติดบ่
เรียบร้อยแล้วบอกว่าบ่เอาตังก็มาคุมไหม
เอาได้ล่ะ
บ่เอาอย่างว่าแล้วคุมเอาเงินยัดให้อีน้อยเอาไปซื้อขนมก็ยี่สิบบาท
ยาจะเฮ็ดตั้งนานลูกอะ
นี่
หาน้องเล่นไปว่า
ก็ยามเย็นครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ถ่ายบรรยากาศยามเย็นอ่าแถวบ้านมาให้ดูครับ
ออกเบยออกเบยเบิ่งเด้อ
อ่าเดี๋ยวดูเด็กก่อน มาเร็ว ในที่สุดก็ติดแล้วครับผมอ่าแสดงว่าเป็นไม่ใช่แบตก็เป็นไดครับผม เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นไดสตาร์ทก็ซ่อมไดสตาร์ทครับ อ๋อผมก็ไม่ได้ซ่อมให้เขาครับผมแต่เจ้าของเขารู้สาเหตุดีครับ วันนี้ก็เป็นรายรายได้เล็กน้อยครับผมโอเค โชคดี อ่า โอ้โหแรงมากครับผม โอเคครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นอ่าตอน เย็นอ่าแถวบ้านผมนะครับผมก็อัปโหลดมาให้ดูเล็กๆน้อยๆครับผม เนาะ อ่า ก็ บางครั้งบางคราวครับคนแถวบ้านก็อ่ารถเสียครับผมผมก็ไม่ได้เปิดเป็นอู่แบบอ่าประจำหรอกครับไม่ได้เปิดเป็นอู่ซ่อมรถครับแต่ว่า คนแถวบ้านแบบอ่าร้านช่างมันอยู่ไกลครับผม ก็คนแถวบ้านก็อ่าเห็นผมก็พอซ่อมได้ครับก็ อ่าก็ อ่าเข็นรถมาให้ผมซ่อมนะครับผมก็อ่ะก็ ซ่อมช่วยเขาไปครับผมอ่าพอซ่อมได้ก็ซ่อมครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดเป็นร้านอู่โดยตรงครับผมเพราะว่าถ้าเปิดเป็นร้านอู่เครื่องมือครบก็โอเคครับผมแต่ถ้า ซ่อมแล้วเครื่องมือไม่ครบก็กระบอกเข้าไปเข็นไปข้าง นอกนะครับผมอ่าในตัวเมืองครับผม เนาะ อ่าก็มีคนแถวบ้านนะครับบอกให้ผมอ่าเปิดร้านช่างแต่ว่า เปิดร้านช่างมันก็ต้องใช้งบประมาณนะครับผมเนาะ เนาะซึ่งผมตอนนี้ผมก็ ยังทำอะไรไม่ได้มากครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ อ่าเป็นคลิป แบบสั้นๆครับผมถ่ายบรรยากาศแถวบ้านยามเย็นมาให้ผม มาให้ดูกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าต่อไปก็เป็นแนวทางผมจะมาอัปโหลด ลงให้อ่าท่านได้รับชมในโลกโซเชียลนะครับผมแล้วก็ผู้ติดตามใหม่และเก่าก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามผม เรื่อยๆนะครับในช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ ปิกก่อนนะครับผมทำแนวกินนะครับตอนเย็นตอนเย็นแล้วครับผมเนาะบ๊ายบายครับผม